สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าไทยสวยๆนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่หมักโคนทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายไม่ใช่ผ้ากัดลายนะคุณลูกค้าขาสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าขารอคอยมานานแล้วนะคะวันนี้มีแล้วนะคะคุณลูกค้านะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาค่าผ้าราคาผืนละ690บาทค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านตัดให้นะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงหรือว่ากระโปรงวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย 1,290 บาทเท่านั้นค่ะจากปกติ 1,490 บาทนะคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้แหละค่ะเหมือนที่นุ่มใส่อยู่เลยคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยเป็นงานตัดของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเองเลยนะคะคุณลูกค้านะที่นุ่มใส่อยู่นุ่มใส่รอบเอว30สะโพก40ค่ะผืนนี้มันเป็นผ้าทอมือเนาะที่เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะคุณลูกค้าขาทอมือ2ตะกอ ความยาวสุดผ้าได้ถึง36แต่ถ้าเป็นผ้าไทยทอเครื่องแบบนี้ความยาวสุดผ้านะคะได้สูงสุดถึง37นิ้วเลยนะได้ความยาวสูงสุดถึง37นิ้วเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าจ๋า690 บาท690 บาทสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้คะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาตัดได้สบายเลยอยากตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายนะคะแบบป้ายที่สามารถขยับตะขอได้เองก็สามารถแจ้งได้นะคุณลูกค้าคะอยากอัดผ้ากาวไม่อัดผ้ากาวบอกได้คุณลูกค้าขาเรามีนะคะราคาสุดพิเศษด้วยคุณลูกค้าขาถ้าไม่อัดผ้ากาวเหรอถ้าไม่อัดผ้ากาวตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอเนาะคุณลูกค้าขาที่สามารถขยับตะขอเองได้จากราคาอยู่ที่990 บาทนะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันเพราะว่าใส่ได้ค่ะคุณลูกค้าคะเราไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้นะคะคุณลูกค้านะแต่ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เนาะคุณลูกค้าขาสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนค่ะ ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านในเป็นแบบนี้คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอนะคะคุณลูกค้านะด้านในเป็นแบบนี้ค่ะนี่เลยเห็นไหมผ้าไทยทอเครื่อง3ตะกอผ้าไทยทอเครื่อง3ตะกอสวยๆแบบนี้เลยด้านในเป็นแบบนี้ค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าคะด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้สีสันสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะเป็นเฉดสีพาสเทลเป็นเฉดสีพาสเทลที่สวยแล้วก็หรูมากๆเลยนะคะสวมใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวชมพูแดงส้มฟ้าน้ำเงินใส่ได้รวมไปถึงสีม่วงด้วยคุณลูกค้าคะใส่ได้หลากหลายเฉดสีมากๆนะคะแต่นะคะคุณลูกค้าขาผ้าถุงผืนนี้นะมีความพิเศษคืออะไรคะคุณลูกค้าคะแต่ละสีเป็นเฉดสีพาสเทลหมดเลยแต่ละสีเป็นเฉดสีพาสเทลหมดเลยคุณลูกค้าขาทำให้ผ้านะคะมีความสวยแล้วก็หรูหรามากๆคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะคะคุณลูกค้าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ0890416008ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า100นะคะความยาว2หลาก็คือ 180เซนติเมตรนั่นเองคุณลูกค้าขาผ้า1ผืนสามารถนำไปตัดผ้าถุงค่ะผ้า1ผืนสามารถนำไปตัดกระโปรงได้ค่ะเลือกตัดอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยคุณลูกค้าขารับรองสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าขาดูตรงหัวซิ่นสิเป็นไงคะทาบออกมาแล้วแบบสวยชนะเลิศมากๆเลยคุณลูกค้าขาต้องตัดแล้วล่ะนุ่มก็จะต้องตัดเหมือนกันคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มจะตัดเป็นกระโปรงดีกว่านุ่มจะตัดเป็นกระโปรงนะคะ จะตัดเป็นกระโปรงนะคะทั้งหมด8ชิ้นคุณลูกค้าขาเดี๋ยวลองก่อนว่าเราจะวางผ้านะคะได้บานขนาดไหนนุ่มอยากตัด8ชิ้นเลยนุ่มอยากให้แบบเป็นบานๆเลยคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดได้คุณลูกค้าขาด้านหน้านุ่มจะตัด4ชิ้นแล้วก็ด้านหลัง4ชิ้นเนาะแล้วก็ติดซิปข้างคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจปิ๊งไอเดียเหมือนที่นุ่มคิดอยู่ตอนนี้คุณลูกค้าจ๋าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่าติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ0890416008คุณลูกค้าอย่าลืมแจ้งรายละเอียดในเรื่องของรอบเอวสะโพกมาด้วยนะรวมไปถึงนะคะถ้าชอบแบบยาวๆเหมือนที่นุ่มคิดไว้เนาะยาวสุดผ้าเลยได้37นิ้วมันจะได้สวยๆคุณลูกค้าค่ะก็แบบว่าตัดให้แบบเป็นแบบบานๆเลยเนาะตัดเป็น4ชิ้นคุณลูกค้าขาได้เลยคุณลูกค้าขาด้านหน้า4ชิ้นด้านหลัง8ชิ้นด้านหลังอีก4ชิ้นรวมเป็น8ชิ้นเป็นกระโปรง8ชิ้นคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเตรียม CF Capture หน้าจอได้เลยคุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งตัดนะคะคุณลูกค้าคะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทนะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทนะคะคุณลูกค้านะถ้าชอบสนใจงานแพทเทิร์นผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยมากเลยเห็นไหมคุ้มค่านะคะสมการรอคอยจริงๆคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยนะคะของเราไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ ของเราไม่ใช่ผ้ากัดลายของเรานะคะคุณลูกค้าขาที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจำหน่ายขายอยู่เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาทอดีทอแน่นทอพรีเมียมคุณลูกค้านำไปแปรรูปเนาะไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงหรือว่ากระโปรงตัดออกมาแล้วสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าเองก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ0890416008จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้นะคะ690 บาทคุณลูกค้าก็จะได้รับนี่เลยคุณลูกค้าคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์ใบใหญ่จัมโบ้แบบนี้แถมให้ฟรี1ใบด้วยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะสนใจสั่งตัดไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงหรือว่ากระโปรงคุณลูกค้านะคะจะได้รับเซ็ตของฝากพรีเมียมแบบนี้นะคะสืบเนื่องมาจากเดือนมกราคมคุณลูกค้าขาแถมให้อีก1เดือนละกันเนาะคุณลูกค้าขาต่อโปรให้อีก1เดือนเดือนนี้เดือนสุดท้ายนะคุณลูกค้าขาที่ทางร้านของเรานะคะจัดเตรียมไว้ให้นะคะเซ็ตของฝากพรีเมียมมูลค่า385 บาทคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรี1เซตด้วยนะคะชอบสนใจผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะสนใจสั่งตัดสนใจสั่งซื้อผ้าคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์0890416008จ้า